ตลับพระตลับพระมันก็ได้เห็นพระทุกวัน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 
อ่า
เราก็จะได้เริ่มรู้ว่านี่คือหลวงพ่ออะไรหลวงพ่ออะไรแต่ก็ไม่เป็นแต่ก็รู้ว่าคืออันนี้หลวงพ่อนี้อันนี้หลวงพ่อนี้เขาพูดถึงบ่อยๆอย่างนั้นเอง
ตอนนั้นเข้ามาเป็นช่างเลี่ยมทองเนี่ยอายุประมาณเท่าไหร่
จบป .6
บรรลุนิติภาวะหรืออะไรทำไมถึงจากพ่อจากแม่เข้ามากรุงเทพมาทำงานแล้วอ่ะ
คือมันอย่างนี้ฮะคือไม่รู้นะผมคิดตั้งแต่เด็กแล้วว่า
อืม
เราเรียนจบป .6 เนี่ยเราอยากจะหางานทำ
อืม
คือคิดสมัยนู้นคิดแปลกเหมือนกันคือไม่ได้คิดจะเรียนต่อหรืออะไรแล้วก็สมัยนั้นเนี่ยในโรงเรียนเนี่ยมันมีแค่ป
ครับ เออ
.6 แต่ถ้าเรียนม
อืม
.1 เนี่ยมันต้องต่อไปอีกอำเภอนึงหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะไกลแล้วเริ่มเดิมทีเนี่ยคนในหมู่บ้านเรามันมีช่างทองอยู่เขาก็เหมือนได้คุยเล่นๆกับแม่กับพ่อไว้ว่าให้จบเรียนจบแล้วเดี๋ยวไปทำงานกรุงเทพนะเดี๋ยวพาไปทำทองเราก็มองแล้วว่าเข้ากรุงเทพทำทองมันก็น่าจะโอเค
อืม อ่า อืม
ในมุมมองเราใช่ไหมแม่เขาก็รับปาก
อืม
เรียนจบปุ๊บเขามารับไปเลย รับเข้ากรุงเทพ
เออ